สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สคูสุคนมื้อนี้ก็ออกมานา ข่อยก็บ่ได้ออกมานาหลายมื้อเลยพี่น้องแล้วก็ออกมาอันหลายมื้อที่แล้วค่ะบ่ได้เลาะบางส่วนมันมื้อนี้ก็สิมาเลาะบางส่วนสูงกว่าเก่าหลายแล้วนี่กก กกกระเจี๊ยบแดงดูว่าบ้านเขาเอิ้นสมพอดี ก็ใหญ่เลยเด้นี่ แต่เก่ามันเป็นป่าอยู่ ซับถิ่มเนาะพี่น้อง อ่ะพอดีสิไปเลาะบังบังอึแม่เพิ่นจักมีหมากดูบ่ โอ้หมากบวบกำลังดอกแล้วโอ้ อยู่ปลายกกตะกบสูงแล้วขนาดแถวนี้ แถวนี้ที่ว่าเอามาปลูกใส่ใหม่มันกกมันยังน้อยอยู่มาหันยังบ่เห็นวันนี้เริ่มใหญ่เริ่มสูงแล้ว มักสลีข่อยปรากฏว่า ปลูกซ่าโพดเนาะพี่น้องปลูกหล่าแล้วมันบ่เป็นมันเป็นต้นน้อยๆลำน้อยๆ ปลูกหลายอยู่ แต่ก็มีแต่ในนี่แหละ นี่ขนาดลำน้อยๆได้นี่ บนอื่นแห้งกระเต็กกว่านี้ นี่ลำมันน้อยนะมันก็สีบ่ค่อยอันนี้ปานใด เขาปลูกซ่าเกินไปเนาะ บัดช่วงนะผัดพ้นตกมันพ้นตกตกแล้วก็ปะเลยดินแห้งก็เลยมาปลูกนะพี่น้อง มาปลูกช่วงนี้นะช่วงดำนาลายมือจังปลูกมันก็เลยแบบ ปลูกล่าลำมันก็น้อยๆหนึ่งนี่ มากกับหูสิเบ่งหรือบ่นะพี่น้องนะ เท่านี้แหละ ที่แบบว่า เห็นพอเป็นหมากแน่ลำน้อยๆนี่ก็ได้แถวอื่นแห้งบ่เป็นกระจอดกระแจดผูกเถอะ ปลูกทั่วทีบแต่ก็มีอยู่เท่านี้แหละพี่น้อง ที่แบบขนาดไข่ก็หมูเลยได้นี่ ว้ามีแต่หมุดพี่น้องเอ้ยหมุดแดงดินลาย มันขึ้นลำต้นไม้ ฮะมันลำมันน้อยเลยมันก็ เป็นแล้วนี่พี่น้องเห็นว่าฮะมันมันก็บ่เป็นหมาก มันดอกอยู่แต่ว่ามันก็บ่เป็นหมาก ปลูกหล่าพุ่นเนาะ คำบ่แล้วเกี่ยวเข่าจังปลูก อยู่ในสวนตัวนั้นผมมีแต่หมุดแดงดิน ลูกสาว เสียงลูกสาว ยอดมันนี่ บ่ได้ลองเอาไปลวกกิน บ่เคยกินสิหวานบ่เนาะหรือสิเป็นจังใด บ่เคยกินจักเถื่อ เอาไปเบิ่งหมักแตงแล้วสิไปเบิ่งหมักอื้อพี่น้อง นี่กกมันป่งน้ำลังก็ยังส่ำนี่เนาะ เมื่อวานนี่ว่าสิออกมาใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ออกมาซ้ำพี่น้อง ฝนก็ตกอีกวันมื้อนี้ก็จักว่าสิตกอีกบ่จักพาลูกสาวมานำซ้ำมื้อนี้ พ่อกับแม่เพิ่นเข้าบ้านไปงานแจกข้าวกับเจ้า นี่ เราปิดไปบ่หรือว่ามันเน่านั่นนี่ แตงหน่วยเดียวนี่นี่ ว่าแต่หึงแล้วเนาะ โอ้คำซ้ำนี้เบิดสวนนี่คักแล้วพี่น้อง รอบสอง มื้อนี้บ่ฮู้สิได้ใส่หรือบ่พุยเพราะว่า คำเสียหญ้าสวน อยู่ในสวนใหม่เนาะ มันสองแถวสามแถวนะพี่น้อง สองแถวสามแถวอยู่ในสวนตัวน่ะ ว่าสิเสียหญ้าตัวน่ะค่ะตัวนี้ก็ยังบ่ได้ใส่เลย ไปไปเบิ่งมาอึดีกว่า ให้เดี๋ยวนี้เห็นบอกคือข่อยว่ามันบ่งาม นี่นี่มันเป็นแนวนี้แหละปลูกหล่าเกินไป ปลูกซ่าเกินไป แต่เก่านะเห็นเป็นหน่วยอย่างสีหันลายอยู่มันสิเป็นหมากน้อยนี่ แต่ว่ามันมีแต่เน่าเลยจังมันเป็นหยัง กระเจ้าว่ามันบ่แม่นมังอึให้คือเขาปลูกตะกี้นี่ค่ะ มันเป็นมังอึพันธุ์มังอึพันธุ์คือแบบก็จะขายในตลาดมันต้องเห็ดข้างมันก็จะว่า แล้วมันก็เลยปลูกใส่ขี้ดินแบบนี้มันเน่า ถ้าแนวมังอึตามไห่คือตะกี้ชุมข่อยก็เคยปลูกพอผลจนแก่ไปขายตอนเขาอยู่กรุงเทพแต่ก็กองอยู่ แบบนะคะปลูกใส่ขี้ดินมันเป็นหมากดี มังอึหน่วยเป๊ะๆใหญ่ๆนะพี่น้อง แนวมังอึเขาซื้อจากตลาดมาแบบ ปลูกใส่ขี้ดินแล้วมันบ่อนี่ หกเกินไปผู้ลามไปทั่วที่เบิด นี่แต่ดอกมันนี่ได้แต่ดอกอวบๆลวกกินเนี่ย เก็บเอาก่อนพี่น้อง เครือมันงามเงาเดียวได้เครือเดียวได้พี่น้อง มันบ่ออันนั้นคือข่อยว่าแหละมันเน่าเบิดมากมัน ดอกบานมันนี่แซ่บ แซ่บกว่าดอกจูมอีกเลยพี่น้อง ดอกจูมน่ะมัน บ่หอม ดอกหวานดอกบานนี่หอมหวานดอกมะอื่น เอาไปลอกออก นี่ หมากน้อยลายอยู่มันหัดโบ นี่มันมีแต่เน่า หรือว่าคนเห็นมันบ่เห็นก็เน่า หกอลินี่ยัน หังยันมีหังแตน เครื่องงามงามเลยเดี๋ยวนี้ เออ คายใบมันสั่งเขามาเก็บดอกมันสั่งคายใบมันต้องพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปเบิ่งมิวกี้แล้วนี่ ให้พ่อมันหาเห็ดเวียง อ่ะมุมเอ้ย อ่ะบักมุมมุม มุมมาเลาะสวนป่ะลูก เดี๋ยวพี่น้องคือหมากนี่ มันเหลืองแล้วมันก็หล่น คืออยู่เฮือนหาเป็นอยู่แต่ว่าบ่จับคือค่อยเว้านะ ต้องหล่นทิ่มเบิด ออกกันพี่น้องเก็บตัวทองอันนั้นกัน เครือมันงามดอกใหญ่ๆเลย นี่ ดอกจุ่มก็มีแต่พอได้เก็บเอา เก็บสำนิกก็พอแล้วพี่น้องเฝ้า แถวนี้จักแม่นสูงคักวันนี้ อยู่ห่มไม้มันสูงขึ้นอย่างเดียว ปลูกที่โพดมัน แตกเหิบหัวมันเลย จากหัวสำใดหัวสำนิ้วก้อย บ่อนหัวใหญ่ก็สำนิ้วโป้บางบ่อนก็บ่ซ้ำ เพิ่นเสียหญ้าผู้เดียวเพิ่นเท่าได้มือเสีย หักก็แล้ว แล้วลายมือแต่แล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย โอเคพี่น้องออกก่อน หมักสมมอกำลังดอก มืดเนาะพี่น้องนี่พี่น้อง ดกดกเดี๋ยวมันดอกสุปีหมักสมมอกก กำลังดอกผู้แลย้ำแรงผู้แลจะได้กินย้ำ เกี่ยวเข่าผู้แลเป็นหมากพอได้กิน ย้ำเดือนหนึ่งเดือนสองโหมันแบบ หมากสุกมันเนาะ ยายมิวกี้ลิ้นยังลูกนะ ดื้อแท้ๆฮะ ฮะ แมงวันก็ลายเลย เฮ้อขั้นลิ้นไว้เลยดอกของแม่ฮะ อย่างลูก ว่าดูแม่แม่ แม่ แม่ว่าดู สบายดีจ้าป้าลุงหนุ่มมืองามๆมาไว้ สุจ้าสุจ้าสบายดีจ้า ยังบัดนี้เห็นตัวเองเอ๊ะ เป็นอยากเห็นใช่ไหมพี่น้อง จุ๊บส่งจุ๊บได้ไหมจุ๊บ จุ๊บหวาน จุ๊บหวาน ลิ้นแล้ว กดลิ้นเลยพี่น้องเลย มิว มานาก็สิหกอยู่นะพี่น้องยังใหญ่อยู่ อยู่เฮือนก็จ้างยังจักยายอยู่เฮือนยังยายความเพิ่นมึนเห็นบ่ มันโง่ยเด้อค่ะมันโง่ยจากมอนลงเด้อค่ะ เฮ้ย มึนแท้ๆเอานอนลงเลยเอาขึ้นนั่งเลยบัดนี้ อย่าบีบของแม่แม่จะไปลวกมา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 แม่เก็บไว้มาแม่ลอกแล้วเลย ลอกแล้วเลย จักได้เดี๋ยวนี้นมเก่าเรือบ่กินได้ คอยส่งอยู่เฮือนแล้วเพิ่นกินกินชงจนเต็มขวดกินยังเรือ ยังเรืออยู่ประมาณสามออนนี่แหละพี่น้องในขวดตัวคอยตั้งไว้ตัวนะ แต่คอย ชงไว้ตัวนี้ชงบักกินนี่ มันยังอุ่นๆอยู่จักหน่อยชงไว้ไว้เพิ่น เวลาไปเที่ยงใหม่เนี่ย บ่ได้ถืออุปกรณ์ชงไปเนาะป้าไว้อยู่เที่ยงตัวนี้ เสร็จก็สิส่งเป็นขวดไปยันว่าเพิ่นอยากนอนอยากนอนจากบ่ยากแล่นมาส่งจากบ่ได้อุ้มมิวกี้แล่นไปแล่นมาเนาะปวดแขนอุ้มเพิ่นน้อยหนึ่งก็ได้พี่น้องแต่ก็บางช่วงก็มันแดดเนี่ย ว่าสิส่งไว้วันสายๆเพิ่นอยากนอนนมเก่าก็เหลืออยู่สามออน เพิ่นบ่ได้อยากกินนะพี่น้องของเก่า บ่กินเปิดของเก่าให้บ่กิน แล้วก็เอาไปจับขวดใหม่มาเดให้ เดให้ให้เปิดตัวใหม่ให้แล้วก็ถิ่มตัวเก่าตกตาราง ตัวเก่าดึกถิ่มเอ้ย กินคือคนรวยนี่เบิ้งนะ วัฒนาก็ยินนมถิ่ม กินอิ่มก็ดึกถิ่มเบิ้ง มึนแท้ หรือว่าอยากกินแบบว่าอุ่นๆบ่มีกี่นมเก่ามันเย็นแล้วบ่อยากกินบ่ลูก บ่นะถ้าเป็นขวดเก่านะเย็นบ่เย็นก็บ่กินได้ อยากได้อันใหม่เลย มีทางเดียวคือถ้าเกิดว่าขวดตัวนี้เพิ่นกินบกลงแล้วก็ เทใส่กันพี่น้อง ใหญ่เลยยังสิแบบว่า กินนมลดลงบ่ยังกินดูอยู่ยังนมเป็นหลักอยู่จริงๆข้าวก็กินอยู่มันกินบ่หลายปานใด กินซ้ำใดซ้ำหนึ่งพี่น้องเลย นอนกินนอนกินไปนอนกิน ยังเจ็บหนังหัวอยู่เลยมิวกี้เอ้ย หาดึงผมเต็มเบิดมือเลยก็หัวแล้วแบบนี้ หัวควันหมูแล้วเห็นหมูเจ็บเลยมึนขนาด ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไปสำหรับกันเนาะเพราะว่า พามิวกี้เพิ่นไปเที่ยงนั่นก่อน แล้วก็นี่เด็กอุปกรณ์ของเพิ่นนี่ ต้องถือไปนี่ อันนี้น้ำดื่ม แล้วก็นี่นี่ก็จะมีเสื้อส่งผ้าอ้อมเพิ่นเอาไว้ไปเปลี่ยนเพิ่นเหี่ยวดู <laughs> อย่า ดื้ออย่า โอเคพี่น้องไปแล้วเมื่อกี้แย่งโทรศัพท์ข่อยไว้แล้วสวัสดีสวัสดีพี่น้อง